สวัสดีค่ะ มาทำความรู้จักประกันสังคมมาตรา สี่สิบ กันนะคะ ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ คืออะไร คือประกันที่ให้ความคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ผู้ค้า ผู้มีอาชีพอิสระ หรือฟรีแลนซ์ อาชีพอิสระใครก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจ และผู้ไม่ที่ไม่ได้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า ก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีถึง หกสิบห้า ปีเลยนะคะ มาตรา สี่สิบ จะไม่ได้รับสิทธิรักษาพยาบาล จะได้รับก็ต้องใช้สิทธิ์อื่นคุ้มครองนะคะ แต่จะได้เงินชดเชยเมื่อขาดรายได้หากนอนโรงพยาบาล
มาตรา สี่สิบ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อ หนึ่ง จ่าย เจ็ดสิบ บาทต่อเดือน ได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งหมด สามสิบ หนึ่ง กรณีเจ็บป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุ จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ไม่เกิน สามสิบ วันต่อปี เป็นจำนวนเงิน สามร้อย บาทต่อวัน สอง กรณีทุพพลภาพ จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เป็นระยะเวลา สิบห้า ปี จำนวนเงิน ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อต่อเดือน สาม กรณีเสียชีวิตจะได้รับค่าทำศพ หากจ่ายสมทบมาแล้ว หกสิบ เดือนก่อนหน้าที่เสียชีวิต จะได้รับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตเป็นจำนวนเงิน แปดพัน บาท สอง จ่าย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะได้รับสิทธิประโยชน์ทั้งหมด สี่ สิทธิ์ หนึ่ง กรณีเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วย จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ไม่เกิน สามสิบ วันต่อปี เป็นจำนวนเงิน สามร้อย บาทต่อวัน สอง กรณีทุพพลภาพ จะได้รับเงินการทดแทนขาดรายได้เป็นระยะเวลา สิบห้า ปี จำนวนเงิน ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อวัน สาม กรณีเสียชีวิตจะได้รับค่าทำศพ และหากจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หกสิบ เดือนก่อนหน้าเสียชีวิต จะได้รับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตเป็นจำนวนเงิน แปดพัน บาท สาม กรณีชราภาพจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพตามจำนวนที่จ่ายพร้อมกับเงินสมทบพร้อมประโยชน์และผลตอบแทนไม่เกินเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นจำนวน ห้าสิบ บาทต่อเดือน สาม จ่าย สามร้อย บาทต่อเดือน จะได้สิทธิประโยชน์ทั้งหมด ห้าสิบ หนึ่ง เกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยจะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ไม่เกิน เก้าสิบ วันต่อปี เป็นจำนวนเงิน สามร้อย บาทต่อวัน สอง กรณีทุพพลภาพจะได้รับเงินตอบแทนการขาดรายได้ตลอดชีพ เป็นจำนวนเงิน ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อวัน สาม กรณีเสียชีวิตจะได้รับค่าทำศพเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาท สี่ กรณีชราภาพจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพตามจำนวนงวดที่จ่าย เงินสมทบพร้อมประโยชน์ตอบแทน หากจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไป จะได้รับเพิ่มเติมจากบำเหน็จชราภาพอีก หนึ่งหมื่น บาท เป็นเงินจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ห้า กรณีสงเคราะห์บุตร เงินสงเคราะห์บุตรคราวละไม่เกิน สอง คน จำนวนเงิน สองร้อย บาทต่อคนและต่อเดือน
อ๋อ และยังมีสิทธิพิเศษไปมากกว่านั้นเลยนะคะ ถ้าส่ง หนึ่งร้อย บาทหรือ สามร้อย บาท ก็จะได้รับเงินชราภาพเมื่ออายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ส่งเงิน หนึ่งร้อย บาทจะได้เงินสมทบได้คืนเดือนละ ห้าสิบ บาท ส่งเงิน สามร้อย บาทจะได้เงินคืนสมทบเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่จะได้เงินเพิ่มคล้ายดอกเบี้ยด้วยนะคะ ถ้าส่งครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนหรือ สิบห้า ปีก็จะได้รับเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท ส่วนคนที่มีบุตรจะสามารถขอเงินสงเคราะห์บุตรได้เดือนละ สองร้อย บาท แต่ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ปีเลยนะคะ ขอได้ครั้งละไม่เกิน สอง คน กรณีที่จะได้จะต้องส่งเงินสมทบเดือนละ สามร้อย บาท กรณีได้เงินสงเคราะห์บุตรจะต้องส่งเงินสมทบมาแล้ว ยี่สิบสี่ เดือน ภายใน สาม ปีถึงจะขอเงินสงเคราะห์บุตรได้นะคะ